ลองจินตนาการถึงสงครามที่คุณแพ้ ไม่ใช่เพราะข้าศึกฉลาดกว่า ไม่ใช่เพราะอาวุธเราด้อยกว่า แต่เป็นเพราะศัตรูของเราคือนกตัวใหญ่ๆ บินไม่ได้นับหมื่นตัว ฟังดูเหมือนเรื่องตลกใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่านี่คือเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น และมันตลกจนคุณอาจจะหัวเราะจนปวดท้องเลยล่ะครับ วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปสู่ปี 1932 ณ ดินแดนออสเตรเลีย ที่ที่สงครามอันแสนพิสดารได้อุบัติขึ้น สงครามที่รู้จักกันในชื่อ สงครามอีมูครั้งยิ่งใหญ่ หรือ The Great Emu War ย้อนไปในยุคนั้น ออสเตรเลียกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ Great Depression รัฐบาลได้ให้สัญญาจะจัดสรรที่ดินให้ทหารผ่านศึกที่กลับจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาตั้งรกรากทำการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าวสาลีในแถบแคมเปียน ซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งทางตะวันตกของประเทศ แต่ปัญหาใหญ่ไม่ได้อยู่ที่สภาพอากาศ หรือความยากลำบากในการปรับตัวของเหล่าทหารเกษตรกรครับ ปัญหาใหญ่กว่านั้นคือ บรรดานกอีมูนับหมื่น ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นกอีมู สัตว์ประจำชาติออสเตรเลีย ที่มีขนาดใหญ่รองจากนกกระจอกเทศ พวกมันอพยพมายังพื้นที่เกษตรกรรม เพื่อหาแหล่งน้ำและอาหารตามธรรมชาติ และแน่นอนว่า อาหารที่ว่านั้นก็คือพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน โดยเฉพาะข้าวสาลีที่กำลังเติบโตเต็มที่ อีมูนับไม่ถ้วน เดินขบวนกันเข้ามาเป็นกองทัพ ทำลายพืชผลและรั้วกั้นจนเสียหายย่อยยับเหล่าเกษตรกรที่เป็นทหารผ่านศึกต่างหมดหนทาง พวกเขาเคยรบกับคนด้วยกันมาแล้ว แต่ไม่เคยมีใครสอนวิธีรบกับนกขนาดยักษ์พวกนี้ เมื่อวิงวอนรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น ถึงกับตัดสินใจส่งกองกำลังทหาร ใช่แล้วครับ ทหารจริงๆ พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ นำโดยพันตรี GPW Meredith พร้อมปืนกลลูอิส2กระบอก และกระสุนอีก 10,000 นัด เป้าหมายของพวกเขาคือ การทำสงครามเพื่อลดจำนวนประชากรอีมู และปกป้องพืชผลของเกษตรกร ฟังดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนแผนที่สมเหตุสมผล จนกระทั่งคุณได้รู้รายละเอียด ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 1932 สงครามก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ กองทัพมนุษย์ผู้ชาญฉลาดพร้อมอาวุธหนัก เข้าปะทะกับกองทัพนกที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องตลกที่ไม่น่าเชื่อ พันตรีเมเรดิธและทีมของเขา พบว่าการไล่ล่านกอีมูนั้นยากยิ่งกว่าที่คิดไว้มากครับ นกพวกนี้ฉลาดเป็นกรดครับ เมื่อพวกมันเห็นรถบรรทุกหรือทหารเข้ามาใกล้ พวกมันจะแยกย้ายกันวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้การยิงปืนกล ซึ่งออกแบบมาเพื่อยิงใส่กลุ่มเป้าหมายขนาดใหญ่ เป็นเรื่องแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย กระสุน 10,000 นัด ดูเหมือนจะน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับความสามารถในการหลบหลีกระดับเทพของนกเหล่านี้ ในวันแรกของรบ มีรายงานว่ายิงนกอีมูไปแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นครับ บางแหล่งข่าวบอกว่าแค่ 50 ตัวจากกระสุนหลายร้อยนัด ทีมทหารถึงกับลองเปลี่ยนยุทธวิธี พยายามซุ่มโจมตี ใช้รถบรรทุกไล่ต้อน แต่ก็เหมือนเดิมครับ นกพวกนี้เหมือนรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น พวกมันวิ่งไปตามแนวต้นไม้หรือหุบเขาทำให้ทหารตามได้ยากลำบาก และที่ตลกกว่านั้นคือ นกอีมูที่บาดเจ็บ มักจะวิ่งหนีไปตายในป่า หรือไปซ่อนตัวทำให้ไม่สามารถนับจำนวนความเสียหายได้อย่างแม่นยำ หลังจากผ่านไป 6 วันของการรบอันสุดแสนอัลมัม พันตรีเมเรดิธและทีมของเขาใช้กระสุนไปแล้วกว่า 2,500 นัด แต่สามารถยืนยันได้ว่า ยิงนกอีมูตายไปเพียงไม่กี่ร้อยตัวเท่านั้นครับ อัตราส่วนกระสุนต่อนกอีมูที่ตายนั้นน่าตกใจมาก จนหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวเย้ยหยัน และเรียกร้องให้ยุติปฏิบัติการเสีย ในที่สุดหลังจากความพยายามอันไร้ผล ความอับอายขายหน้า และการถูกล้อเลียนจากสื่อทั่วโลก รัฐมนตรีกลาโหมก็สั่งยุติปฏิบัติการสงครามอีมู ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 1932 นั่นเองครับ ใช่แล้วครับ สงครามครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของนกอีมู พวกมันได้พิสูจน์แล้วว่า กองทัพมนุษย์พร้อมอาวุธหนัก ก็ใช่ว่าจะเอาชนะธรรมชาติได้เสมอไป หลังสงครามสิ้นสุดลง มีรายงานอย่างเป็นทางการระบุว่า ทหารยิงนกอีมูไปราว 986 ตัว จากกระสุนที่ใช้ไป 9,860 นัด นั่นหมายถึงกระสุน 10 นัดต่อนกอีมูนั่งตัว ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่แย่มากเมื่อเทียบกับการรบจริง สงครามครั้งนี้กลายเป็นตำนานแห่งความตลกขบขัน และความอับอายของกองทัพออสเตรเลีย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องราวที่ชวนให้คิดว่า บางครั้งศัตรูที่คาดไม่ถึง ก็อาจเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรื่องราวของสงครามอีมูไม่ได้เป็นแค่เรื่องขำๆครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการควบคุมธรรมชาติ ซึ่งบางครั้งก็เป็นไปไม่ได้ และยังแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความสามารถในการปรับตัวของสัตว์โลกอีกด้วย ใครจะคิดว่านกบินไม่ได้อย่างอีมู จะสามารถเอาชนะปืนกลและทหารได้จริงไหมครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวแปลกๆ ฮาๆ ที่คล้ายกับสงครามอีมู ที่ทำให้คุณต้องอึ้ง ทึ่ง และขำไปพร้อมๆ กันบ้างไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัตว์น่ารักที่ซุกซนเกินคาด หรือเหตุการณ์ประหลาดที่คุณไม่เคยลืม มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่แปลกกว่าเดิม ฮากว่าเดิมแน่นอนครับ สวัสดีครับ